สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาทำต้มเปรอะ ทานนะคะ ต้มเปรอะมีส่วนประกอบมีอะไรมั่ง เอจะใส่เห็ด ใบแมงลัก แล้วก็ ดอกไม้ค่ะ แล้วก็ ผักชีลาวที่บ้านค่ะ ผักชีลาวที่สวนเอเอง แล้วก็เนี่ย
บวบฮอลแลนด์ค่ะ นี่บวบฮอลแลนด์ค่ะ บวบฮอลแลนด์หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ น้ำใบย่านางคั้นแล้วนะคะ อ่า ก็จะมีอันแป้งมันค่ะเนี่ยเอเอาแป้งมัน ส่วนผสมมีอะไรมั่งก็จะมีเอของเอนะคะ จะมีกะปิ แล้วก็กระชาย แล้วก็พริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็ อันตะไคร้นะคะ ส่วนวันนี้เอไม่ได้ เอไม่ได้ซื้อตะไคร้มา เอก็จะใช้พริกแกงแทนตะไคร้นิดหน่อยนะคะ แต่เพื่อนๆมีตะไคร้เพื่อนๆก็ใส่ตะไคร้หอมแดง กระชายพริกกะปิแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วส่วนเครื่องปรุงต่างๆ เอก็จะใส่รสดีนะคะ ใส่รสดีแค่นั้นเองค่ะ มาเดี๋ยวเอขอตัว อันนี้ไปตำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอจะใส่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ เอไม่มีตะไคร้ เอก็จะใส่พริกแกงลงไปแทนนะคะ เพื่อนๆมีตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้นะคะ เอก็จะตำ รวมกันให้ละเอียดค่ะ ระหว่างที่เอตำเนี่ย เอก็ได้เอาใบย่านางอ่ะ ไปต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะตำพักตำสักครู่นะคะ เพื่อนๆ
บวบเมืองนอกค่ะ บวบเมืองนอกหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเป็นอย่างนี้เอง เอก็เพิ่งเคยเห็น เอเอก็เคยเห็นแหละบ่อยแล้วแหละ แต่เอก็เพิ่งเคยจะเอามากินรอบนี้แหละ เพราะว่าเพื่อนเอเขาบอก
เธอก็เอาบวบฮอลแลนด์สิ
สิ แถมได้ลูกมาแบบของแพงแถมได้กินไม่ดีด้วยอ่ะ มันนานพวกขนส่งแล้วก็เราไปเจอแบบ ลูกบางทีก็ลูกก็แข็งลูกก็เน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องทำใจเราอยู่ไกลนะ ได้อยู่เหมือนบ้านเรา จะได้อะไรหลายๆอย่างในทีเดียว อยู่เมืองไทยอะดีแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกก็ดีไปอย่างหนึ่ง อยู่เมืองไทยก็ดีไปอย่างหนึ่ง ดีคนละอย่างกันค่ะ เนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยก็ดีเรื่องอาหารการกินไง อยู่เมืองนอกก็ดีเรื่องการเจริญเติบโตของจิตใจ บางคนก็อยู่เมืองนอกก็ไม่เติบโตหรอกค่ะจิตใจ บางคนก็อยู่เมืองนอกก็เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็จิตใจหลายๆอย่างนะคะ ของอย่างนี้มันมัน แล้วแต่ บุญกรรมทำมาค่ะ เราก็ไปว่าใครไม่ได้หรอกค่ะ คืออย่างที่เอเคยบอกนะคะว่า บางสิ่งบางอย่างน่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เอได้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังน่ะ มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตของเอ แล้วก็บางส่วนก็มีสิ่งดีๆ บางส่วนก็มีสิ่งไม่ดีออกไป สิ่งไหนที่ไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาไปจำ เอาไปนำทำในชีวิตประจำวันค่ะ สิ่งไหนดีๆก็เพื่อนๆเอาไปจำแล้วก็ไปทำในชีวิตประจำวันก็จะดีอะค่ะนะดู เราดูเราเวลาเราอัน อันก็เหมือนข่าวนั่นแหละค่ะ เวลาข่าวดีเราก็เสพ เวลาข่าวไม่ดีเราก็ต้องไม่ต้องเสพเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เนาะ ดูหน้ากันหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าพี่เอไม่เห็นหน้าเลย อ้าวเห็นหน้าแล้วสิวขึ้นแล้วเห็นไหม เอ่อก็คือว่าช่วงนี้กลับมาจากรถตะดำแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ อีกสองอาทิตย์เอนัดหมอไว้ หมอเรื่องโรคผิวหนังนะคะ ผิวหนังก็คือผิวหนังเอเอเป็นผื่นเล็กๆ แล้วเขาก็ไม่หายสักที แล้วทีนี้เอไปหมอที่นี่ประมาณสิบกว่ารอบแล้วไม่หาย เอก็ร้อง เอก็ดิ้น เอไม่ยอมละ เอไม่ไปละ เอบอกว่าเอไม่จะไม่ทายาตลอดชีวิต เอจะไม่ยอม หมอเขาก็เลยเขียนใบส่งตัวไปอัน ที่ โรคผิวหนังโดยเฉพาะเนาะ มันหายค่ะเพื่อนๆ ซื้อยาได้ยามาก็หายค่ะ หายแต่ว่าไม่ได้หายขาด พอหายปุ๊บ ประมาณ สามสี่ วันมันขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เราก็เลยไม่ยอมไง เราก็เลยแบบไม่ไหวละ เราทายาไม่ไหวแล้ว อืม เนาะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ เพื่อนๆมาเข้าเรื่องกัน เอก็ได้เอาอัน อันอย่างเนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดก่อน ใบย่านางค่ะ ใบย่านางเอามาต้มเขาให้เดือดนะคะ พอต้มเขาให้เดือดเสร็จแล้วก็ เอก็จะเหยาะอัน เหยาะอัน ที่ตำเมื่อกี้อะที่เราตำเครื่องเครื่องเมื่อกี้อะค่ะ เอก็จะเหยาะลงไปนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อนนะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ เพื่อนๆ เอกลัวเพื่อนๆจะเบื่อ เอก็เลยพักก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ เขาได้เดือดแล้วนะคะ เอไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า เอก็จะเอาที่ตำเนี่ยค่ะ พริกแกงที่ตำนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เนี่ยเอก็จะล้างครกหน่อย แล้วก็ เอาน้ำในครกนี่แหละมาใส่ด้วย เนี่ย เนี่ยค่ะ เพื่อนมองไม่เห็นนะสิเพราะว่ามันอันนี้มันสีดำไง เขาเรียกอะไรนะ อันนี้มันสีดำ ใบยะนางมันสีดำ เนี่ยก็คน นะคะ พอคนเขาเสร็จแล้ว เอก็จะใส่ ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเขาเดือดแล้วนะคะเนี่ยเขาเดือดแล้ว ใส่ผักแข็งๆลงไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะใส่ เดี๋ยวเอกก็จะใส่ เดี๋ยวเพื่อนแซวว่าพี่เอหม้อเล็กไปอ่าอ่าอ่า ที่เอทำเยอะๆเนี่ย <coughs> ก็คือว่าเอจะทำแล้วเอก็จะใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะแล้วก็ถึงเวลาเอก็จะเอาออกมาทานไงบางวันเอไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าวิดีโอกินเนี่ยเอจะถ่ายบางทีเอก็ถ่ายวันละครั้ง แต่ไม่เคยถ่ายวันละสองครั้งสักทีก็คือวันหนึ่งครั้งหนึ่งบางทีก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยลุงฮันเขาบ่นเขาอยากเข้ากล้องเขาอยากกินด้วยเขาอยากคุยกับแฟนคลับแต่เขาไม่มีเวลาอืมแกก็บ่น แกไม่มีเวลาเราบอกว่าบ่นแต่ไม่มีเวลา อืม แล้วก็ให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอจะมาใส่ เห็ดลงไปนะคะ อ่า พักสักครู่นะคะ เพื่อนๆคะ ผักค่ะเขาก็ได้เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเอจะใส่ ใส่อัน ใส่ เนี่ยค่ะ ใส่ เห็ดค่ะใส่เห็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวต้นหอมต้นหอมกับอันนี้ไว้ที่หลัง ต้นหอมกับใบนางรักกับ กับกับผักกับผักชีลาวไว้ทีหลังนะคะ พอใส่ของพวกพอใส่ของผักชีลาวหรือว่าใบแมงลักหรือว่าต้นหอมเนี่ยเราต้องใส่ปิดท้ายก่อนนะคะเพื่อนๆ เอก็จะทำอย่างเงี้ยก็เอก็จะทานแหละค่ะว่าว่าเอถ้าถ้าเอทานไม่หมดเอก็จะใส่ตู้เย็นแต่ว่าทานไม่หมดอยู่แล้วเพราะเราทำหม้อใหญ่คือนานๆเราจะทำครั้งหนึ่งเราก็ ทำให้มันแบบว่าเสร็จทีเดียวไปเลยแล้วเราก็ใส่ตู้เย็น บางทีเราไม่มีเวลาเราก็ไปเอาออกมาทานได้นะคะ แล้วเอก็จะใส่รสดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยเอจะใส่เกลือก่อน ทำต้มแกงเปรอะนะคะเพื่อนๆเอใส่เกลือประมาณเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรสดีเขาจะเค็ม เค็มไป ก่อนอื่นเลย เออจะพูดอะไรแล้วลืมแล้วเมื่อกี้เห็นไหม เอ่อต้มต้มเปรอะเนี่ยไม่ไม่สมควรไม่ไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่รสดีอ่ะกลมกล่อมที่สุดแล้วค่ะเอก็จะใส่รสดีไปประมาณสอง สามเนี่ยสามค่ะใส่รสดีแนะนำให้ใส่รสดีนะคะไม่ใส่ชูรสนะคะต้มเปรอะ นะเดี๋ยวเราก็คนเขาอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่ ผักอื่นๆทีหลังนะคะ ให้เขาเดือดก่อน พักสักครู่นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเขาก็ได้เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเอจะ ใส่ ใส่อะไรนะ ใส่อันแป้งมันค่ะ ใกล้เดือดแล้วค่ะ อ่าฮะ เพื่อนๆชิมดูน่ะสำหรับอันนี้เอว่าใส่แค่รสดีกับเกลือแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยก็โอแล้วค่ะเครื่องปรุงนะคะไม่ต้องไปใส่ชูรสนะคะใส่รสดีเอานะคะเพื่อนๆ นะคะเดี๋ยวเอจะใส่แป้งมันลงไปเดี๋ยวเอก็จะใส่แป้งมันเสร็จแล้วเอก็จะใส่ผัก ต่างๆ ค่ะเนี่ยใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ นะคะพอใส่แป้งมันเสร็จแล้วก็คนค่ะคน เพื่อนๆชอบอัน เยอะเพื่อนๆก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วเอก็จะใส่ ต้นหอมไปค่ะ ใส่ต้นหอมเสร็จเอก็จะใส่ เนี่ยค่ะผักชีลาวกับใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเถอะเราไม่สนใจหรอกเราก็กินของเราอย่างนี้แหละ ใครจะว่าไม่สุภาพก็ช่างเถอะ เนาะ อ่าแล้วก็คนเลยค่ะ คนเลยค่ะเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแต่เอจะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเมื่อกี้เอได้ชิมก็ดูมันจืดน้ำปลา เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลา นะคะใส่น้ำปลาลงไปแค่นี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยแค่นี้ ถ้าใครมีชะอมก็ใส่ชะอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะต้มเปรอะของเอ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะใส่เนื้อกระดูกหมูหรือหมูหรือไก่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะตามใจใส่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะแต่เอจะกินแบบผักอย่างเงี้ยค่ะ อืม อร่อย แซ่บกันนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะตัก ให้เพื่อนๆดูกัน นะ ตักแล้วนะ ตักแล้วนะ พอเขาหดไปเหลือนิดเดียวเองค่ะพอเขาหดไปอ่ะเหลือนิดเดียวเอง เอาเห็ดมาเห็ดมา เอก็จะปิดไฟแล้วนะคะเอปิดไฟแล้วค่ะ ไปหาเห็ดก่อนแป๊บนึง ไม่ใช่หาเห็ดได้แล้วหาอะไรนะ หน่อไม้ดองก่อนแป๊บนึง นี่ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วจ้ะ โอ้ตักไม่เห็นนี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะอืม ก็เดี๋ยวเอจะมารีวิวของแป๊บนึงพอดีลุงฮันแกจะทำกับข้าวแก ก็เลย ว่า ให้แกทำ ของแกไป ลุงวันนี้ลุงฮันก็งอนเอ <laughs> เขางอนเอวันนี้ลุงฮันเขางอนเอ นี่เห็นไหมคะ ต้มเปรอะ สูตรของเอเองค่ะสูตรของครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink ค่ะเพื่อนๆสนใจก็ไปทำทานกันได้นะคะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอไปอย่าลืมติดตามตอนทานด้วยนะคะขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe นะคะขอบคุณค่ะ